สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.4 ทุกคน คณิตศาสตร์วันนี้ เราจะทำแบบฝึกหัดต่อจากชั่วโมงที่แล้วเรื่องการบวกลบระคนค่ะ ซึ่งในหน้า 83 เราจะแสดงลำดับขั้นตอนการหาคำตอบ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อม เราไปดูวิธีการกันค่ะ ตัวอย่าง 742,654 ลบด้วยวงเล็บ 6,428 บวกด้วย 52,370 วงเล็บปิด มีค่าเท่ากับมม้า นักเรียนต้องหาตัวไม่ทราบค่าของมม้า วิธีการทำนะคะ บรรทัดที่ 1 ทำสิ่งที่อยู่ในวงเล็บก่อน เราจะนำ 6,428 บวกด้วย 52,370 เท่ากับ 58,798 บรรทัดที่ 2 เราจะนำ 742,654 ลบด้วยคำตอบในวงเล็บที่เราบวกกันไว้เมื่อกี้ก็คือ 58,798 เท่ากับ 683,850 และบรรทัดสุดท้าย ดังนั้น 742,654 ลบด้วยวงเล็บ 6,428 บวกด้วย 52,370 วงเล็บปิด มีค่าเท่ากับ 683,856 การบ้านในวันนี้หน้า 85 ให้หาคำตอบแบบวิธีทำแนวนอนค่ะนักเรียน แล้วเจอกันในเรื่องต่อไปในคลิปหน้านะคะ นักเรียนทุกคน วันนี้ครูพัดก็ขอสวัสดีค่ะ ตั้งใจเรียนนะคะนักเรียน